ที่ 5 คุณลักษณะของคนทำไคเซนมีลักษณะเช่นใด ประการแรกจะต้องเป็นลักษณะชอบถาม ช่างสงสัย รับฟัง ช่างสังเกต และที่สำคัญจะต้องมีจิตใจอยากปรับปรุง แล้วก็เน้นการทำให้เกิดผล ภาพนี้เป็นภาพอาจารย์ซูกิผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่เป็นอาจารย์ที่ Unilever ประเทศไทยและทั่วเอเชียเคารพ เพราะว่าอาจารย์ได้สอนสิ่งต่างๆมากมาย รวมทั้งเรื่องของจิตใจของคนทำไคเซน จะต้องมีลักษณะที่สำคัญก็คือเป็นกู๊ดหมามะ ก็คือเป็นแม่ที่รักลูก รักลูกน้อยที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ก็เหมือนกับที่เรารักเครื่องและรักงานของตัวเอง เพราะว่าเครื่องและงานของเราเนี่ยถ้าเราไม่รักเอาใจใส่มัน เราก็จะไม่มุ่งมั่นที่จะดูแลรักษา ลักษณะที่2ก็คือจะต้องมีลักษณะเป็น passion to win หรืออาจารย์ใช้คำว่าซูปอง ซึ่งแปลว่าตะภาพน้ำ เป็นสัตว์ที่กัดไม่ปล่อย ถ้าไม่ชนะจะไม่เลิก ลักษณะที่3ก็คือจะต้องเป็นดารุมะ ซึ่งแปลว่าตุ๊กตาล้มลุก ลักษณะของดารุมะก็คือว่าไม่เคยยอมแพ้ แม้ว่าจะล้มก็จะเอาชนะในคราวหน้า ลักษณะที่4อาจารย์เรียกว่าปีรัญญา แล้วก็คือว่าจะต้องกระตุ้นคนอื่นให้ช่วยกันทำกระตุ้นทีมให้มีความ มุ่งมั่นจะเอาชนะ อาจารย์เล่าเรื่องคนญี่ปุ่นชอบกินปลาไหลกินจนขาดแคลน เพราะฉะนั้นก็เลยนำเข้ามาจาก เมืองนอกล็อตแรกนำเข้าใส่เรือเดินสมุทรปรากฏว่าส่วนใหญ่ตายหมดเลยปลาไหล ก็เกิดความคิดที่จะใส่ปลาปิรันย่าลงไปบางส่วนเพื่อจะไล่กัดไล่กินปลาไหล ปลาส่วนใหญ่ก็จะรอดส่วนน้อยก็จะตายเพราะถูกกิน นั้นส่วนใหญ่ที่รอดก็จะแข็งแรง แต่ว่ามีข้อควรระวังการใช้ปลาปิรันย่าลงไปใน บ่อปลาไหลก็อย่าใช้มากเกินไปเปรียบเสมือนอย่ามีคนที่มีลักษณะดุ ที่มุ่งมั่นเอาชนะมากจนเกินไปในองค์กร เพราะฉะนั้นองค์กรก็จะแตกแล้วก็เลิกกระทำไคเซนเช่นกัน ลักษณะของไคเซนมีกี่รูปแบบ ประเภทของไคเซนมีที่ผมจัดไว้มี2รูปแบบ อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมจัดให้ แบบเรียบง่าย ลักษณะแรกผมเรียกว่าจิชูไคเซนก็คือ โชไคเซนซึ่งแปลว่าไคเซนเล็กๆคำว่าจิชูแปลว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นลักษณะเป็นไคเซนเล็กๆที่สามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะเป็นลักษณะเป็นมาตรการตอบโต้หรือ counter measure ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ ซึ่งผมรวบรวมมาเป็น 14 รูปแบบ ลักษณะที่ 2 ก็คือโคเบสุไคเซนคำว่าโคเบสุแปลว่า specific เพราะฉะนั้นก็คือการปรับปรุง แบบเฉพาะเจาะจง ก็คือว่าปัญหาใหญ่ๆที่มี ผลกระทบกับองค์กรสูงๆเราก็จะมาทำ เป็นไคเซนเชิงวิเคราะห์อย่างมีระบบซึ่งเครื่องมือที่ใช้ก็อย่างเช่น PDCA หรือ DMAIC ของSix Sigma อีกอันหนึ่งคือ Makigami Kaizen ซึ่งเป็นไคเซนวิเคราะห์การสูญเสียหรือขั้นตอนที่มากเกินไปคนมากเกินไปเวลามากเกินไปของสำนักงาน อันนี้เป็นตัวอย่างของโชว์ไคเซนซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าในรายละเอียดทีละข้อ มีทั้งหมดมี 13 ข้อเป็นไคเซนอย่างง่ายๆซึ่งผมรวบรวมมาจากประสบการณ์ที่ทำงานมา 20 ปี เรื่องแรกของไคเซนแบบง่ายๆก็คือแก้ปัญหาต้นตอตัวอย่างก็คือถ้าฝนตก แล้วหลังคารั่วลงมาวิธีการแก้ปัญหาต้นตอคือเปลี่ยนหลังคา แต่ว่าผมจะถามต่อว่าถ้าเกิดฝนตกฟ้าร้องคุณเปลี่ยนหลังคาไม่ได้คุณจะใช้ไคเซนตัวแรกไม่ได้คุณจะทำอย่างไรก็มีหลายๆคนตอบได้ก็คือเอากระป๋องไปลองกระป๋องไปลองคือป้องกันการกระจายไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันกระจายกว้างเกินไปถ้ากว้างเกินไปการกำจัดจะยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระป๋องไปลองก็เป็นไคเซนตัวหนึ่งที่นิยมใช้กัน ผมก็ถามต่อว่าถ้ากระป๋องเล็กเกินไปจะทำยังไงบางคนก็บอกเอาถังมาลองถ้าถังเล็กเกินไปอาจจะได้แค่ชั่วโมงเดียวแล้วคุณก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะว่ามันหยดใส่ที่นอนคุณนอนไม่ได้คุณจะทำยังไงเขาก็บอกไปหาโอ่งมาผมก็ถามว่ามีโอ่งจริงไหมถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไคเซนเป็นข้อแนะนำเท่านั้น บางคนก็บอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ต่อท่อสิ ต่อท่อก็เป็นเรื่องของการสร้างเครื่องมืออย่างง่ายก็คือไคเซนตัวที่3อันนี้ก็เป็นลักษณะของไคเซนอีกอันหนึ่งที่สามารถใช้ประโยชน์ได้คนที่ตอบได้ไม่ใช่วิศวกรนะฮะบางคนเนี่ย ข้อที่2และข้อที่3นี้ตอบได้โดยผู้หญิงที่ทำงานออฟฟิศด้วยเพราะว่าเขาเอาปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็วิธีการแก้ไขที่ทำอยู่แล้วในที่บ้านมาตอบ ข้อที่4คือทำให้โปร่งใสถ้าเกิดเครื่องจักรด้านในเราต้องดูแลเราต้องมองเราต้องตรวจสอบแต่ว่าเวลาการจะดูแลเราก็ต้องเปิดเพราะเรามองไม่เห็นวิธีการทำให้โปร่งใสอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ดีของไคเซนประเภทนี้ ตัวต่อมาก็คือ Visual Control System ลักษณะตัวนี้จะคล้ายๆกับเราเอาสิ่งที่เราคุ้นเคยมาคือไฟจราจรมาสร้างเป็นระบบแต่จริงๆ VCS มีระบบมากมายหนังสือหนาประมาณ200หน้าที่แปลเป็นภาษาไทยแต่ว่าผมจะรวบรวมสรุปคุณลักษณะง่ายๆ3ประการของ VCS ประการแรกคือยิ่งไกลยิ่งเห็นยิ่งดีอย่างเช่นประภาคาร ถ้าสามารถส่องแสงสว่างได้ไกลก็สามารถช่วยเตือน เรือเดินสมุทรที่จะเข้าใกล้โขดหินว่าอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวจะเจอหินโสโครกชน กระแทกเอา ประการที่ 2 ของ VCS ก็คือว่าจะต้องมีความหมายในตัวที่คนเข้าใจอยู่แล้วก็คือสัญญาณไฟจราจรเป็นต้น ประการที่ 3 จะต้องเรียบง่ายไม่ซับซ้อน อย่าพยายามยัดสัญลักษณ์อะไรลงไปมากมาย รวมทั้งตัวอักษรอย่าใช้เยอะเกินไปโดยไม่จำเป็น มันจะทำให้คนเสียเวลาในการที่จะมองมัน VCS ที่ดียิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ ถ้าในกรณีที่มันเป็น ปัญหาร้ายแรง ถ้าเกิดคนมองปั๊บเดียวแล้วก็สามารถเข้าใจแล้วก็รีบป้องกันปัญหาไม่ให้ก่อเกิดได้ยิ่งดีนะครับ ตัวต่อมาคือ CBM อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับ VCS นะ Condition Based Maintenance จะสามารถบอก ความสำคัญหรือบอกลักษณะของ ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ สภาพของเครื่องจักรสภาพของกระบวนการได้อย่างชัดเจน จะมีมาตรฐานเพื่อใช้เทียบ ตัวอย่างที่เห็นก็คือเป็นตัวอย่างของการเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องที่ใช้ นะสภาพที่ ใหม่จะหน้าตาเป็นยังไง ใช้แล้วเนี่ยอาจจะดำขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไม่มีการเปรียบเทียบคนก็คิดว่ายังใช้ไม่ได้ หรือว่า พอใช้ได้แต่ว่าต้องรีบเปลี่ยนนะต้องวางแผนกับที่ใช้ไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ตัวต่อมาคือ low cost automation ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าคาราคุริไคเซน คาราคุริแปลว่ากลไก อันนี้เป็นการสร้างอุปกรณ์อย่างง่ายๆ ซึ่งผมไปอบรมมาเนี่ยไม่ใช่การไปออกแบบ robot หรือไปใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เป็นความคิดเรียบง่ายโดยมีกฎ 3 ประการอีกเช่นกัน ประการแรกก็คือว่าจะต้องต้นทุนต่ำมากๆ ต่ำกว่าคนอื่น ประการที่ 2ทำเอง นะจะต้องทำเองเรียบง่ายจนทำเองได้ ประการที่ 3 ก็คือใช้พลังงานฟรี อะไรคือพลังงานฟรี อย่างเช่นว่า แรงโน้มถ่วงของโลก หรือใช้แรงสปริง หรือใช้พลังงานเหลือที่มาจาก ไอน้ำที่ใช้แล้วเอามาใช้ต่อ อย่างนี้เป็นต้น ตัวอย่างที่เห็นก็คือ ท่อที่ ลื่นลงมาแล้วก็จะต้องใช้คนตั้ง เปลี่ยนจากการใช้คนยกขึ้นมา เปลี่ยนมาใช้คานไม่สมดุลยกขึ้นมาเอง แต่ยังไงก็ตาม ตัว LCA จะมีลักษณะที่โดดเด่นกว่า VCS กับ CBM ตรงที่ว่ามันสามารถที่ทำได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้คนช่วย แต่ว่า VCS กับ CBM จะต้องใช้คนช่วยเสมอ อย่างตัวอย่างในภาพก็คือ การวัดความตึงของสายพาน VCS เนี่ยต้องใช้ ตามองดูเส้นสีเขียวว่า มันไปตึงเกินไปไปกระทบเส้นสีแดง หรือหย่อนเกินไปก็ไปโดนเส้นสีแดง อย่างนี้คนจะเป็น คนเช็ค แต่ CBM เราอาจจะประดิษฐ์อุปกรณ์บางอย่าง ที่สามารถใช้เซ็นเซอร์ไปตรวจวัด แล้วก็ส่งเสียงออกมาได้ ถ้าเกิดมันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป แต่ว่าถ้าเป็น LCA ก็จะมีการปรับแต่งความตึงความหย่อนได้เอง ตัวอย่างมีจริงนะฮะ อย่างเช่นว่า รถสายพานราวริ้นที่อยู่ใน Toyota Altis ที่ผมเคยใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะใช้สปริงเนี่ยไปดัน รางเทฟลอน สามารถปรับแต่งได้เอง ซึ่งรถของผมใช้ 350,000 กว่าโลเนี่ยใน 12 ปีก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องโซ่ตึงหย่อนเลยนะรวมทั้งลูกน้องเก่าผมซึ่งมีรถแท็กซี่อยู่ 11 คัน ก็เขาก็บอกว่ารถของเขา 500,000 กว่าโลก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน ไคเซนตัวที่ 8 ก็คือ บางอย่างมันอยู่ด้านในที่ออกแบบมาอยู่ด้านใน แล้วเราต้องเข้าไปควบคุมมันหรือดูมัน ย้ายออกมาด้านนอกได้ไหม ปัญหาไคเซนตัวที่ 9 ก็คือป้องกันการปนเปื้อน การออกแบบของเครื่องจักรอาจจะมีซอกเล็กซอกน้อย ที่ทำให้มีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเข้าไปหมักหมม เราสามารถทำ cover หรือตัวครอบลงไปเพื่อป้องกันการสกปรกได้หรือไม่ ตัวต่อมาก็คือการออกแบบเครื่องจักรบางครั้งออกแบบจุดวัดต่างๆ จุดควบคุมต่างๆ สูงไปต่ำไป เนื่องจากอาจจะเป็นมาจาก โรงงานที่ฝรั่งเป็นคนออกแบบ เพราะฉะนั้นเราควรจะออกแบบหรือย้ายดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาอยู่ในสายตาของ ความสูงของพนักงานของเรา ไคเซนตัวต่อมาก็คือโปกาโยเกะคำว่าโปกาแปลว่า error โยเกะแปลว่า proof หรือป้องกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้คือการป้องกันการผิดพลาด หลายหลายคนเนี่ยก็ไปเรียกโปกาโยเกะว่า fool proof คำว่า fool ในภาษาญี่ปุ่นก็คือบากา ก็เรียกกันไม่ค่อยถูกนัก แต่ว่าถ้าเกิดตัวอย่างของโปกาโยเกะที่เขาออกแบบมาก็คือแผ่นดิสไม่สามารถใส่กลับด้านได้ อันนี้คือลักษณะการออกแบบโปกาโยเกะหรือ ปลั๊กไฟซึ่งจะไม่มีการเสียบผิดพลาดเพราะออกแบบมา ให้มันล็อกตัวมันเอง ไคเซนตัวที่ 12 ก็คือ One Touch ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเครื่องเปิดกระป๋องกดปุ่มเดียวก็เปิดกระป๋องได้ ส่วน ภาพขวานี่จะเป็นไคเซนระดับโลก ซึ่งเป็นการออกแบบที่ทำให้ น็อต มีแค่ตัวเดียวในรถที่วิ่งด้วยความเร็ว350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้สามารถ ใช้เครื่องมือกดทีเดียวออกมาหรือ ใช้เครื่องมือครั้งเดียวสามารถที่จะขันจนแน่นได้ ไคเซนตัวที่ 3 คือ one point control ลักษณะของ one point control ก็คือว่าการออกแบบเดิมอาจจะมีจุดตรวจวัดต่างๆเนี่ยหรือจุดควบคุมต่างๆอยู่หลายที่ เราก็รวบรวมมาอยู่ที่เดียว ต่อมาอาจารย์บุญจิ ผมได้เรียนกับอาจารย์บุญจิ ทศวาบุญจิ ผู้เขียนตำราอย่างนี้สิไคเซนหลายเล่ม อาจารย์ได้ถามคำถามว่ายกตัวอย่างจริงเรื่องหนึ่งก็คือว่า เรื่องของรถเด็กเล่นชนกัน ที่ญี่ปุ่นเป็นเรื่องจริง ปรากฏว่าตอนเย็นๆก็จะมีน็อตหลุดออกมา บ่อยครั้ง ก็จะช่างก็จะต้องตามเก็บ แล้วก็ไปพลิกรถดูว่ามาจากคันไหนแล้วก็ซ่อมคืนสภาพก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน จนวันหนึ่งช่างก็เกิดความคิดว่าเราทาสีน็อตได้ไหม ปรากฏว่าประธานบริษัทก็ ชอบใจแล้วก็จะให้รางวัลแต่ปรากฏว่ามีวิศวกรใหญ่ท่านหนึ่งก็ไม่ยอมแล้วก็บอกว่ามันเป็นไคเซนที่ไม่ดีไคเซนที่ดีคือแก้ปัญหาที่ต้นตอ อย่าให้น็อตไม่หลุดสิถึงจะเป็นไคเซนที่สุดยอด ปรากฏว่าประธานบริษัทก็ถามวิศวกรท่านนั้นบอกว่าแล้วทำได้หรือยัง มันเป็นไคเซนที่ดีจริงแต่ถ้าทำยังไม่ได้มีค่าเป็นศูนย์แต่ตอนนี้ช่างเขาคิดได้แล้วเขาสามารถแก้ปัญหาจนเขาเนี่ยไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นก็ควรจะให้รางวัลเขาก่อนคุณคิดได้ทีหลัง แล้วค่อยไปเอารางวัลจากผมทีหลัง ต่อมาอาจารย์ทศวาบุญจิก็ได้ถามคำถามอีกเรื่องหนึ่งยกตัวอย่างก็คือว่า โจทย์ก็คือว่าเราต้องการชั่งช้างที่มีขนาด2ตันยังเป็นช้างวัยรุ่นอยู่ แต่เงื่อนไขก็คือว่า จะต้องใช้ตาชั่งที่มีขนาดที่ชั่งได้ไม่เกิน100โล และชั่งมีความละเอียดบวกลบ1กิโลเท่านั้น นี่คือ2เงื่อนไขที่อาจารย์กำหนด แล้วก็ปล่อยให้คนในห้องซึ่งมาอยู่มีประมาณ200คน ช่วยกันคิดปรากฏว่าก็มีคนเสนอขึ้นมาบอกว่าก็ตัดช้างเป็นชิ้นๆอาจารย์ก็บอกว่าถูก เพราะไม่ได้มีเงื่อนไขห้ามตัดช้างหรือฆ่าช้าง บางคนก็ถามขึ้นมาบอกว่าอ้าวถ้าฆ่าช้างเลือดก็ไหลมันก็จะไม่แม่นจะทำยังไงก็มีคนตอบโต้ออกมาว่า ก็ไปฆ่าช้างในอ่างเสร็จแล้วก็เลือดไหลก็เอาในอ่างแล้วก็เอาเลือดในอ่างไปชั่ง อันนี้จอมโหดอยากจะฆ่าจนได้ แต่อาจารย์ทศวาบุญจิก็เพิ่มโจทย์ขึ้นมาบอกว่าคนไทยรักช้างไม่อยากให้ฆ่าถ้าห้ามฆ่าช้างเป็นเงื่อนไขที่3จะทำอย่างไร ทุกคนก็เงียบ ผมก็เลย พูดออกมาบอกว่าอย่างนั้นก็เอาช้างลงอ่างให้น้ำล้นออกมาแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปคำนวณหา มวลของช้างก็จะรู้น้ำหนัก อาจารย์ก็ตอบว่าถูกแต่ผมมาคิดภายหลังว่ามันไม่ได้หรอกเนื่องจากว่าเราไม่รู้ density หรือความหนาแน่นของช้างเพราะสูตร density ก็คือ D เท่ากับ M ส่วน V ถ้าเราไม่รู้ density ที่ชัดเจนเราก็จะไม่สามารถคำนวณหาน้ำหนักของช้างได้ถึงแม้จะรู้ปริมาตร นะเพราะว่าช้างมีอ้วนมีผอมมันจะมี density ไม่เท่ากัน ต่อมาอาจารย์ก็เพิ่มเงื่อนไขเพิ่มอุปกรณ์ให้บอกว่า มีเรือที่ลอยอยู่ในน้ำจะทำอย่างไร ถึงตอนนี้ก็มีคนคิดออกแล้ว ก็บอกว่าอย่างนั้นก็เอาช้างไปลงเรือสิ แล้วก็เอาชอล์กขีดไว้ขีดระดับก่อนที่ช้างลงกับหลังช้างลง แล้วหลังจากนั้นทำไงต่ออาจารย์ทศวาบุญจิถามต่อ ก็มีคนคิดออกมาต่อยอดออกมาอีกคนหนึ่งก็บอกว่าก็เอาก้อนหินลง ไปแทนที่ช้างจนเรือจมเท่ากับ ระดับเดียวกับที่ช้าง ลงไปในเรือแล้วทำไงต่อ ก็เอาก้อนหินเนี่ย ไปชั่งด้วยตาชั่ง100 กิโลอาจารย์ก็ถามว่าแล้วน้ำหนักก้อนหินเท่าไหร่ สุดท้ายก็คือน้ำหนักก้อนหินไม่เกิน1กิโลกรัม แล้วชั่งหลายๆครั้งก็เอามารวมกันก็จะรู้น้ำหนักช้างอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นภาพเฉลย ที่ผมรวบรวมมาจากคำตอบของคนที่เข้าเรียนร่วมวันนั้นแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือใช้ลักษณะคานเพราะมีวิศวะที่ผมรู้จักเป็นรุ่นพี่เขาก็บอกว่าใช้คานสิ คานสมดุลแบบตาชั่งนี่แหละก็ใช้ได้ ใช้ได้ถ้ามีคานใหญ่พอ ที่จะรับแรงรับน้ำหนักของช้างได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างไคเซนที่ผมเคยคิดให้ Voice Cream เพราะว่าตัวแล็กที่ ใช้ใน Voice Cream เนี่ยมีจำนวน 2,500 กว่าพาเลท ในคลังวัตถุดิบซึ่งจะเกิดความเสียหายเป็นประจำเพราะว่ารถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าไปชน ตัวฐานล้อเข้าไปชนเสียหาย หลายแสนบาทต่อปี ผมก็เกิดความคิดขึ้นมาเราจะปกป้องได้ยังไงก็ไปคิดถึงเรื่องของฟุตบาท ที่มีความสูงแค่คืบเดียวแต่ปรากฏว่าถ้ารถวิ่งไม่ไวเนี่ยถึงแม้จะเป็น10ล้อก็ไม่สามารถที่จะ ปีนขึ้นไปที่ ฟุตบาทนั้นได้ก็เลยเกิดความคิดเอ๊ะเราจะหาวัสดุมาแทนที่ได้ยังไงก็ไปคิดถึงเหล็กฉาก ก็เอาเหล็กฉากมาคว่ำแล้วก็ทำมุม45รถ โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าซึ่งไม่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปีนข้าม ตัวเหล็กฉากที่หนา1นิ้วได้ก็บอกว่าได้ผลแล้วก็ได้ผลมายาวนานต่อมาคลัง วอยซ์ครีมก็ได้มีการขยายไป ที่ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น 3-4 พันพาเลท วิศวกรก็ไม่รู้ว่าเป็นความคิดของผมก็ ไปดัดแปลงแต่ว่าเพิ่มขนาดเป็น2นิ้วเพราะว่าของเดิมเนี่ย1นิ้วเนี่ยใช้ไปนานมันจะเกิดการคด ปัจจุบัน2นิ้วยังใช้อยู่ไม่มีการเสียหายอีกเลย อันนี้เป็นลักษณะไคเซนหน้าบ้านนะก็คือเดิมทีเดียวเนี่ยพื้นที่ ตรงข้ามบ้านผมนะข้ามถนนไปถนนยาว4เมตรก็จะมีที่ว่างๆที่รก นะเป็นที่ที่มีหญ้าขึ้นปรากฏว่าที่ติดกับที่รกตัวนี้ก็คือขายวัสดุก่อสร้างเขาต้องการที่จะปรับปรุงเพื่อจะให้ลูกค้าเขาจอดรถคนอื่นก็จอดได้นะครับเพราะเป็นที่สาธารณะ ปรากฏวิธีการของเขาก็คือว่าหลังจากปรับปรุงให้พื้นเรียบแล้วอัดดินให้เรียบร้อยแล้วเขาก็เอาตัวหนอนมาเรียงแต่ว่าตัวหนอนเนี่ยเรียงสูงกว่า ถนนเพราะเขากลัวน้ำท่วมแต่ว่า ช่องว่างสุดท้ายที่ติดกับตัวถนนเนี่ยเขาใช้วิธีเทปูนแต่ว่าไม่ได้ใส่เหล็ก ทีนี้พอรถ จะขับขึ้นไปเหยียบปรากฏว่ารถเนี่ยจะไปทำให้ ตัวหนอนเคลื่อนเพราะว่าแรงมันเฉือนเข้าไป ตัวหนอนจะมีช่องว่างก็จะเคลื่อนที่ไม่นานก็แตก ปูนก็แตก ช่างของ บริษัท ขายวัสดุก่อสร้างก็จะมาซ่อมผมก็เลยบอกว่าเชื่อผมลองทดลองหน้าบ้านผมเนี่ยแค่4 เมตรเพราะผมต้องใช้ด้วยว่าผมก็ใช้ลำบากเพราะว่าตัวหนอนมันสูงรถผมเนี่ยจะไต่ขึ้นไปลำบาก คุณใช้วิธีว่า ก้อนแรกของตัวหนอนเนี่ยทำระดับเดียวกับถนนแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไป แล้วก็ไอ้ช่องว่างที่มีอยู่คุณเทปูนให้เรียบเสมอกันมันจะไม่มีปัญหาอีกเลยเพราะว่าแรงเนี่ยมันกดลงพื้นไม่มีการเฉือนของแรง นะวิธีการนี้ก็ใช้ได้มา10กว่าปีปัจจุบันก็มีการแตกร้าวเลย แล้วก็ไคเซนตัวต่อมาคือไคเซนเชิงวิเคราะห์ซึ่งผมจะไม่พูดรายละเอียดในวันนี้นะครับเพราะว่ามันซับซ้อนมากใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไคเซนเชิงวิเคราะห์ตัวนี้ ผมแนะนำก็คือ PDCA ซึ่งเป็นคิดโดยดร.ชิวฮาร์ตแล้วก็ไปเผยแพร่ในญี่ปุ่นจนดังคือโดยดร.เดมิง นะครับมีอยู่7ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือเลือก ปัญหานำมาแก้ไข ขั้นตอนที่2ก็คือ ทำปรากฏการณ์หรือเข้าใจปัญหาให้ถ่องแท้ขั้นตอนที่3คือการเตรียมการวิเคราะห์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ยังอาจจะยังไม่เข้าใจปัญหาหรือทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ยังไม่เพียงพอที่จะนำมาวิเคราะห์หรือข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะวิเคราะห์ขั้นตอนที่4คือการวิเคราะห์แล้วก็ หา solution หรือหาแนวทางในการตอบโต้ ส่วนขั้นตอนที่5ก็คือการดูก็คือเอามาตรการตอบโต้เนี่ยมาลงมือทำอย่างที่วางแผนไว้ ขั้นตอนที่6คือการตรวจสอบหรือเช็ค ว่า ตัวปัญหานั้นหายไปหรือไม่ถ้าหายไปแล้วเราก็จะมาสร้างมาตรฐานใหม่เพื่อดูแลรักษาต่อไปในขั้นตอนที่7หรือ Act อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะใช้ มักจะใช้อยู่ใน PDCA ก็คือใช้เครื่องมือก้างปลาหรือใช้ตัวแมทริกต่างๆแล้วก็ใช้ Pareto ใช้เครื่องมือวิเคราะห์อื่นๆอย่างเช่นว่า W5 Image แล้วก็เครื่องมือที่ยากขึ้นมาก็คือ WBLA WWBLA ซึ่งคิดโดยคนของ Unilever กับ อาจารย์ JIPM แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ PM Analysis ซึ่งคิดโดยอาจารย์ชิโรเซซึ่งเป็นเครื่องมือที่ยากมากในการวิเคราะห์ขั้นสูง วันนี้ขอจบการนำเสนอไคเซนทั้ง3ตอนเพียงเท่านี้หวังว่าคน จะได้ประโยชน์ต่อคนที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ